HTMS Rattanakosin class corvette เป็นเรือที่ไทยจัดหาจากประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพื่อตอบสนองความต้องการกำลังทางเรือที่สามารถดูแลน่านน้ำได้อย่างรวดเร็ว และมีศักยภาพสูงเรือรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในก้าวสำคัญของกองทัพเรือไทย เพราะเป็นการจัดหาเรือ corvette รุ่นใหม่ ที่มีความทันสมัยในยุคนั้น และสามารถทำหน้าที่ได้หลาย มิติไม่ว่าจะเป็นการปราบเรือดำน้ำการต่อต้านอากาศยานและการสู้รบผิวน้ำ การออกแบบและสมรรถนะ เรือ corvette ชั้นรัตนโกสินทร์ถูกออกแบบมาให้มีสมรรถนะที่ครบเครื่องในขนาดที่ไม่ใหญ่นัก ระวางขับน้ำประมาณ เก้าร้อยหกสิบ ตัน ความยาวเรือราว เจ็ดสิบหก เมตร ความเร็วสูงสุด ยี่สิบห้า นอต กำลังพลประจำเรือราว หนึ่งร้อย นาย ขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปทำให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างคล่องตัวในน่านน้ำไทย ทั้งอ่าวไทย และทะเลอันดามัน อาวุธและระบบการรบ จุดแข็งของเรือ corvette ชั้นรัตนโกสินทร์อยู่ที่การติดตั้งอาวุธที่หลากหลายครอบคลุมทั้งการป้องกันและการโจมตี ปืนใหญ่เรือขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร แบบโอโตมูลอเรอซึ่งสามารถยิงได้ทั้งเป้าหมายทางอากาศและผิวน้ำ ปืนต่อสู้อากาศยาน ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร สำหรับป้องกันการโจมตีจากอากาศยานและเรือเร็ว ตอร์ปิโดแบบปราบเรือดำน้ำ เอ เอส ดับเบิลยู ที่สามารถใช้ในการต่อต้านเรือดำน้ำที่ลอบเข้ามาใกล้ ขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่เสริมให้เรือมีขีดความสามารถในการต่อสู้กับเป้าหมายผิวน้ำ การผสมผสานอาวุธเหล่านี้ทำให้เรือ corvette ชั้นรัตนโกสินทร์ไม่เพียงแต่เป็นเรือคุ้มกัน แต่ยังสามารถทำหน้าที่เชิงรุกได้ในระดับหนึ่ง บทบาทและภารกิจ เรือ corvette ชั้นรัตนโกสินทร์ถูกใช้ในหลายภารกิจที่หลากหลาย หนึ่ง การลาดตระเวนทางทะเล เพื่อป้องกันการลักลอบทำประมงผิดกฎหมาย และการบุกรุกน่านน้ำไทย สอง การคุ้มกันเรือสำคัญ เช่นเรือฟริเกต หรือเรือบรรทุกกำลังบำรุง สาม การต่อต้านเรือดำน้ำ ด้วยการติดตั้งตอร์ปิโดและระบบโซนาร์ สี่ การช่วยเหลือทางมนุษยธรรม เช่นภารกิจบรรเทาสาธารณภัยในทะเล เรือ corvette ชั้นรัตนโกสินทร์จึงไม่ใช่เพียงกำลังรบแต่ยังมีบทบาทในการสร้างความมั่นคงทางทะเลโดยตรง เรือในชั้นรัตนโกสินทร์ ชั้นนี้ประกอบไปด้วยเรือสองลำได้แก่ เรือหลวงรัตนโกสินทร์ HTMS Rattanakosin เอฟ เอส สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เรือหลวงสุโขทัย HTMS Sukhothai เอฟ เอส สี่ร้อยสี่สิบสอง ทั้งสองลำถูกจัดหาเข้าประจำการในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน และมีบทบาทสำคัญในการเสริมกำลังทางเรือไทย อย่างไรก็ตามเรือหลวงสุโขทัยประสบเหตุจมลงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสภาพอากาศรุนแรงในอ่าวไทย ทำให้ปัจจุบันเหลือเพียงเรือหลวงรัตนโกสินทร์ที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ เหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัย เหตุการณ์การจมของเรือหลวงสุโขทัยถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สะเทือนใจอย่างมากต่อกองทัพเรือไทยและประชาชน สาเหตุหลักมาจากสภาพอากาศเลวร้ายคลื่นลมแรงร่วมกับปัญหาทางเทคนิค บางประการส่งผลให้ไม่สามารถควบคุมเรือได้ และนำไปสู่การสูญเสียที่น่าเศร้าเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดการถกเถียงถึงการปรับปรุงเรือ corvette และการเสริมขีดความสามารถของเรือรบรุ่นใหม่ในอน ข้อดีและข้อจำกัดของเรือ corvette ชั้น รัตนโกสินทร์ ข้อดี ขนาดเล็กคล่องตัวเหมาะกับภูมิศาสตร์ของไทย อาวุธครบเครื่องสำหรับการป้องกันภัยทางทะเล ใช้งานได้หลากหลายภารกิจทั้งรบ และช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ระวางขับน้ำและโครงสร้างไม่แข็งแรงเท่าเรือฟริเกตหรือเรือพิฆาต ระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ล้าสมัยเมื่อเทียบกับเรือรบสมัยใหม่ ความสามารถในการป้องกันตัวเองจากขีปนาวุธรุ่นใหม่ยังจำกัด อนาคตของกำลังเรือไทย หลังเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยทำให้มีการพิจ